ได้เทคนิคในการค้นหาคำมาเยอะละ แต่ตอนนี้อยากรู้ลึกรู้จริง เราลงเรียนเรื่องของการใช้พจนานุกรมดีกว่านะคะ ในบทเรียนนี้นะคะจะอยู่ในกลุ่มปิด Facebook ประกอบไปด้วยการใช้พจนานุกรมนะคะที่สอนไว้ให้ในตรงนี้
ฮาวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแล้ว กับ
เราใช้กี่นาทีนะ
เพจกันนะคะ เพจคัดจีนคำปุ้ยชวนออกเป็นตั
ประมาณ 24 นาทีนะคะ
เรื่องของเส้นจะหาง่าย
ซึ่งตัวนี้จะมีสอนการใช้พจนานุกรมจากหนังสือ
เนี่ยมันจะมีเยอะค่ะ
จื้อเตียนของเรา
นี่ดูนะคะ
จากแอปพลิเคชันนะคะ
นี่เจอละ อ่านตัวนี้เป็น
วิธีการใช้พจนานุกรมเราจะหาจากตัวเสียง
เป็นแล้วก็รู้ลำดับเส้น
หาจากตัวเส้นนะคะเรามาดูอีก มีจุดไหนที่เพิ่มเติมมาอีกไหม
เราไปต่อยอดได้เองเยอะมาก เราจะไป
โอเค ตรงนี้พอเราเรียนเข้าใจเราสามารถเอาไปจัดการต่อได้นะคะ หาคำใหม่ๆได้ ตรงนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ สนใจก็ลงทะเบียนมาได้นะคะ บทเรียนพจนานุกรมนะคะ ทักเจ้าหน้าที่ไปที่ LineOA @456mbexu นะคะ คัดจีนเครือปุ้ยนะคะ แล้วพบกันนะคะ